เริ่มวันนี้ตามทันวันไหน เดย์เจ็ดสิบเจ็ด มาเข้าเกมเลยครับ วันนี้ตื่นสาย แม่งเอ้ย มาทันไหมเนี่ย เลยไม่ใช่มาทัน แม่งรีไปถึงไหนแล้ววะ หูยสองร้อยกว่า โอ้ตัววันสุดท้ายซะด้วย ไป เริ่มจาก น้องบัวก่อนเลย เข้าไป ตุ้ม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  ไป กลับมาอารีนา สิบตาเดี๋ยวกลับมาเจอกัน สักครู่นะครับ มาเสร็จแล้วก็ไปกันต่อที่ ไฮดา ลุยโลด อืม เสร็จแล้วก็ไปศึกสวงสวรรค์ อู้ ซื้อเลย ไป แล้วก็ลุยโลด
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
อาละวาดกันเลย เรียบร้อยครบแล้วสิบห้าตา ก็ มา อันสุดท้าย มังกือ แล้วก็ระหว่างมังกรก็ไป ตีเห็ดกันหน่อย อืม มา วันนี้มีเวลาว่างมาเจอกันหน่อยเลยพี่ โอ้ อนาถเกิน คือตัวอะไรไม่ตายอ่ะ อีวานตาย มา รอบนี้ เรียบร้อยชนะเฉย
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
ไป ลุยกันต่อที่ ชั้นสิบห้าไปเลยครับ ก็เอาจริงๆตอนนี้แค่อีวานไม่ไปตาย รอด มา เปลี่ยนทีมด้วย เอาไปยืนหลังตัวเดียวเลย ปรับ เรียบร้อย นับสอง โดนก่อนเลย หนึ่งตา โอ้ย มา ลองอีก มัน มันนิดเดียวอ่ะ โอ้ ไหนลองเอา ไปยืนคู่กันดิ เวรกรรม หนักกว่าเดิมอีก เหมือนเดิมแหละ ดีแล้ว ไป ยืนตัวเดียวดีแล้ว เออ กลับมาเจอกันใหม่ ภาพเดิม โอ้ย พอ ตานี้ไม่ได้พอแล้ว
มันแข็งแกร่งกว่าเดิม
ขออีกตาหนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตานี้ตาสุดท้ายของจริง ไม่ได้ไม่เอาละ บัฟไปก่อนเลย มา แล้วก็อุ้ย อ่า บัฟ แล้วก็หวดเลย ใส่เผาให้หมด ตบ เผาหนึ่ง บลับ เผาอีกหนึ่ง ดาเมจด้วย จึกจึกจึก เผาอีกหนึ่ง ปั๊บ แล้วก็ โล่ก่อน ลืม จะไปฮิวก่อนได้ไงวะ มันก็ต้องโล่ก่อนฮิวเว้ย อืม โอเค เผายังไม่มา ได้ฮิวก่อนหนึ่งที ไป เผาไปอีกหนึ่งรอบ
พลังเยอะนักเหรอ
บ๊อบ
งั้นก็แบ่งมาให้ฉัน
อืม โอเค บัฟไม่ทัน นึกว่าจะบัฟทัน ยาฮู ค่อยบัฟแล้วกัน ลด damage ก่อน เดี๋ยวกูตาย ตุ้ม บัฟหนึ่ง แล้วก็บัฟสอง อ๋อ ไม่ตายแล้วพี่ เดี๋ยวตายนะ ขอป้าก่อน เออสวย บัฟ แล้วก็ เอื้อ มาดิ เกิดทั้งคู่ แล้วก็โล่ไป แล้วก็ฮิว บับ
บทเพลงแห่งการรักษา
แล้วก็แปะเผาไหม้ อย่าตายนะ โอเค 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 ไป ขอแปะเผาอีกสองอัน อีกอันนึง จบ เคลียร์ ขอแปะหน่อย
พลังเยอะนักเหรอ
ปั๊บ
งั้นก็แบ่งมาให้ฉัน
โอเค
เผาไม่ครบ
เอือไปแล้วหนึ่ง
แล้วเหรอเนี่ย
นี่ไง
คราวนี้สำเร็จู
วู้ฮ้ คราวนี้สำเร็จเฮะ นี่ไง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ น้องๆ ไป มีซื้อ เสร็จแล้วก็มา ดันเจียน ท่าแสง ลุยโลด เฮือ บางที คนเรามันก็ไม่ต้องพยายามทุกอันก็ได้มั้งพี่ เฮ้อ นี่ก็ตาที่สามแล้วเด้อ ตาที่สี่นี่ไม่ควรละ เฮ้ย ไป อันนั้นคู่ดาวมานานกว่าอันนี้ เพราะฉะนั้นเอาอันนี้ลบบัฟ มันน่าจะเข้าพอดีปะ ปั๊บ โอเค เสร็จแล้วก็เอา เคียวยมทูต จ้วงหัวมันไป ตูม หัวแตก ก็ไป ถลุงฮิตหน่อย จุ๊บ
จงแปลโฉม
ตุ่ม เออ เดี๋ยวค่อยเปิด ปาไพ่ไปก่อน
อ๋อเลือกไพ่มาสักใบสิครับ
ตุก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  แล้วก็ ลบบัฟ ค่อยเปิดโลก ทนได้ไหมวะ อย่าตายนะ โอเค รอดตัวไป เปิดโล่ ฮิว บัฟ แต่เราก็ ต้องปาบนวะ โอเค ล้างได้เลยพายไป จิ้วจิ้วจิ้ว เออ อันนี้ลบก็ได้ อันไหนลบก็ได้ เหมือนกันอ่ะ ปั๊บ แล้วสามฮิตเหมือนกันด้วย ชิล บับ แล้วก็บับเลย โอเค ตี หนึ่ง ตีสองหมดพอดี ผมแห่งยมทูต จ้วงเข้าไปที่หัวมัน ปังอาคาร โอ้ ปาไพ่ไป
เลือกไพ่มาสักใบสิครับ
ปับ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  แอะ เออแค่เนี้ยมึงตีกันตายได้ไหมอะ โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ เจ็บโพด อัพ เอาวะไป เฮ้ยเหลือมาทำไม ทีสุดท้าย แจ๊คเข้าไป เฮ้ย โอ้ย มาต้องให้ถึง
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
ที่อีวาน โอ้โห ไป ชั้นสิบสี่เลย มันก็น่าจะ ไม่แย่เท่าตาเอ้ยไม่ใช่แย่เท่า เราเมื่อกี้หรอกมั้ง
เอาไปกินซะ
เออ damage ไม่พอ งั้นเอา เดลโลนไปยืนหลังดิ อืมตอนนี้ก็น่าจะรอดแล้วแหละไป แล้วก็ ตัดบัฟ แล้วก็เดลโลนเฉาะกระบาล เฉาะกระบาลเข้าไป ตุ้ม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  แล้วก็เหมือนเดิม อืมกูว่าต้องโลก่อนว่ะ
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอก
มีทรงร่วง แต่จริงๆก็ลันไปเลย อาจจะได้ป่าวะ
อ๋อ
ไป
เลือกไพ่มาสักใบสิครับ
จิ้ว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  แล้วก็ฮีล เฮ้ยต้องตัดก่อนว่ะ โอเค เสร็จแล้วก็ บับ ฮิว
บทเพลงแห่งการรักษา
เราค่อยหมวก
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
ดูไพ่ใบนี้ให้ดีนะ
ปั๊บ แล้วก็ปาไพ่อีกทีหนึ่ง
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
โอ้โหเจ็บเกินพี่
เอาไปกินซะ
ดุมดุมดุม ปั๊บแล้วก็ตัด เอ้ยไม่ใช่ตัด ลบปั๊บ
หมุนหมุน
หมุนหมุน
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
อืม เสร็จแล้วก็ เปิดโลกก่อนกันตายก่อน เสร็จแล้วก็บัฟ แล้วก็เคียวยมทูต
บาปของเจ้าด้วยความตาย
จะตายห่าแล้ว
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
เอ๊ะ เคียวยมทูตเจาะกระบาลมันเข้าไป บับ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  อืม โอ้ไปสองเลย ไหวปะวะ เฮ้ย น่าจะลบบัฟก่อนว่ะ
ข้าจะให้อภัยความผิด
อุ้ยถ้าตานี้ไม่ผ่านเพราะว่าเมื่อกี้ลืมลบบัฟนะ อุ้ย จะเสียใจมากๆเลยอ่ะ เอาวะ ได้อยู่มั้ง
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
อีวานสังหารมัน
ไม่ปล่อยไปหรอกนะ
บับ ทีเดียว สวย
แวนได้เวลากลับกันแล้วล่ะ
วู้ แวนได้เวลากลับกันแล้วล่ะใช่กูไปแล้วบายบายเจอกันใหม่เลย พอ หน้านี้ครบหมดแล้วมา รับ แล้วเราก็ภารกิจซ้ำ โอเค มาร้านค้า
หาอะไรอยู่เหรอคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ
รับ
อุ๊ย
แล้วก็รายวัน
เลือกได้ดีเลยค่ะ
รับไป
ขอบคุณค่ะ
แลกเปลี่ยนเหมา
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
ส่วนรูบี้เหมา
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งหนึ่งสแต็ก
อุ๊ย
แล้วก็กองสุดท้าย
เลือกได้ดีเลยค่ะ
กดมา
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ยังไม่ถึงวัน ไป
เลือกของดีซะด้วยนะคะ
เสร็จแล้วก็มากิวโต รับ mission โอ้ เสร็จหมดอีกแล้วรับไปเลย เสร็จแล้วก็ชิงปราสาท ขออนุญาต ตีแป๊บ เรียบร้อย yes วันนี้แตะร้านอีกแล้ววู้ฮู้ มาไปที่จดหมายต่อ
ดูเหมือนจะมีจดหมายมาส่งนะคะ
ร้อยดอกเกินปะวะ โอเคไม่เกินรับได้
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
รับไปเลยครับ
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
เสร็จแล้วก็ไปต่อกันที่ หมากรุก โอ้กล้าหาญให้หน่อยได้ไหมอ่ะ อยากเอามาฟาร์มแล้วอ่ะ ปั๊บ แล้วก็อีกหนึ่งปั๊บ อืม ไปฟักไข่หน่อย มีขึ้นก็ต้องฟักหน่อย โอ้ยบอดสนิท เพราะใส่ไข่นี่มันไม่ไม่มีทางได้สีทองปะ อืมอันนี้รับเลย เสร็จแล้วก็ Battle Pass โอ้เหลือผสมหนึ่งครั้ง น้องเจนบวกน้องเจน ก็ต้องได้น้องเจนดิวะ
ดันตกเป็นเป้าหมายของฉัน
โอ้ย โอ้โหสมพรปาก
ก็ซวยไปนะ
หน้าตีปากทิ้งจริงๆลูกนี้บอกให้ได้สีทองดีกว่า กูว่าแย่ว่ะ อ่าอันนี้สิบเอ็ดวันยังไม่ต้องเก็บ นี้ไว้ก่อนอันนี้ไม่มีไม่มี ไม่มี โอเคนี่รับไป อันสองอันสองคือได้อะไรบ้างวะอ๋อโอเค อันนี้ไม่มีไม่มีแล้ว มา พี่ซีกมานี่ดิ ไหน จะช่วยให้เซอิมเอ้ยจะช่วยให้มังกรผมผ่านมากกว่านี้ได้ปะ คือวันนี้
ตามหลังพี่มาเลย
อัตราชนะมังกรมันน้อยเกินอะ มา อัพ เสร็จแล้วก็ไปปลดของด้วย มา เอ่อ โฮอี้ไปก่อนหนึ่งรู
ดาบปีศาจทั้งใหญ่ทั้งสวยกว่าเดิมอีกนะเนี่ยตั้งสติให้ดี
อีกหนึ่งรู รูนี้แล้วกัน
ตามหลังฉันมาอย่าให้คลาด
ไป เสร็จแล้วไปลุยกันเลย คือจะขึ้นซีหรือว่าจะเอาตัวมึงไปแลกอ่ะเดี๋ยวเขาดูจากผลงานนะพี่รอแบบ ไหนมาลองผลงานดูสิ
สิบ
โอ้โหเรียบร้อย
ลุย
เซตโจมตีร่วงอย่างไว เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเอาเซตบล็อกมาใส่เลย โอ้โห ใส่เซตโจมตี ร่วงอย่างไว
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
โอ้ ก็ยังไม่ work อยู่ดี อืม นะ มา ครั้งที่สามนี่ไม่ควรละ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
ไปลองต่อ ครั้งที่สี่ เรามันไม่ย่อท้ออยู่แล้วอะ
อย่ามา
คือบางทีเราก็ควรต้องย่อท้อบ้างวะ ครั้งที่ห้า
มันแข็งแกร่ง
เอาสุดท้าย ไม่ได้ กูไปนอน แล้วซีกมึงก็กลับเข้าไปอยู่ในคลังเหมือนเดิมเลย เผลอๆเพื่อนมึงอีกสามตัวน่าจะกลายเป็น ตัวอื่นด้วย โอเค ยอมแพ้ ผมยอมแล้ว ยอมจำนน ไม่ไหวว่ะซีกมันยืนไม่ได้อะ แต่พอใส่เซตให้ซีกยืนได้ก็เซอินก็ตาย มา เออเมื่อวานผมลืมเล่นไอตัวตุ่นนี่หว่าไอ้ดอทไอ้ดอทว่าลืม วันละสองสามตาก็พอละเล่นเยอะกว่านี้ตาลายว่ะปืนเรื่องคะแนนยิ่งน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆเออ มา สรุปวันนี้ ด่านผจญภัยก็เท่าเดิมสิบห้าสามสิบฝันร้ายก็สิบสี่เก้า ส่วนเลทก็ครบสิบห้าหมด ส่วนดันเจียนพัฒนามีดิน เพิ่มมาเป็นสิบห้าส่วนแสงสิบสี่ อีกสองอันเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ มาสุ่มไพ่ก่อนนอน โอ้โหแสนเดียว ขนาดวัวของไม่ตั้งเยอะตั้งแยะให้เงินแค่แสนเดียว แต่ว่า ก็ดีจะไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะฉะนั้น ไปนอนกันดีกว่าครับเพื่อนๆบ๊ายบายฝันดีจ้า